สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ท่านผู้ชมที่เคยใช้หัวกะโหลกแบบนี้นะครับ หัวกะโหลกที่เข้าเครื่องตัดหญ้านะครับ หน้าตาเขานะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับท่านสำหรับท่านผู้ชมที่เคยใช้นะครับ ที่เราแกะหัวแบบนี้ออกนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ เราสูบน้ำกันนะครับ เมื่อเราใช้ไปนานๆครับ เจ้าตัวนี้เขา ของแท้ของเขาครับ เขากรอบครับ โดนกระแทกบางครั้งเรา เอาไปใช้งานโดนกระแทกมันแตกครับ ถ้าถามมันแตกเราจะแก้ไขยังไงครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะบางครั้ง เราสูบน้ำนะครับ ของแท้ มันชำรุดไปนะครับ เราสูบน้ำ พวก ที่จะเข้าไปพวก หอย จะเป็นพวกหอยนะครับ หอยทำธรรมชาตินะหอยเชอรี่นะเข้าไปมันจะเข้าไป ติดด้านในนะครับ เข้าไปปุ๊บนี่ เกรงว่าตัวนี้ด้านในหรือก้อนหินนะครับ ก้อนหินจะเข้าไปบัดไอ้ พวก พัดลมนะพัดลมจะแตกได้ด้านในนะครับ พัดลมด้านในนะครับ นั้นก็จะมาใช้ตัวนี้ครับ ทดแทน เจ้าตัวนี้ก็ <coughs> เป็นท่อ PVC ธรรมดาเนี่ยครับ อันนี้ครับ มันเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ ก็ ความจริงเกลียวเขาจะยาวใช่ไหมครับ เกลียวเขาจะยาว เกลียวเขาจะยาวเรามาตัดเอาครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็มาวัดเอาวัดของเก่านะครับ ของเก่าเกลียวของเก่าที่สีดำๆนะครับ เป็นของแท้ของเขานะครับ เกลียวยาวเท่าไหร่เราก็ตัดความจริงเกลียวตัวนี้มันจะยาวยาวขนาดนี้นะครับ เรามาตัดเอานะครับ ใช้เลื่อยเหล็กตัดเอานะครับ แล้วพอตัดเรียบร้อยปั๊บก็เอา ตะไบนะครับ ขัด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 เขาบ้างนะครับมาให้มันมีคมนะครับ จากตัวนี้มัน ก็เอาเกลียวแบบนี้แหละครับ เสร็จจากตัวนี้เราก็เอา เจาะด้วยดอกสว่านนะครับ ไฟฟ้า หลายๆรูนะครับ เพื่อให้น้ำเข้า ส่วนด้านนี้เราก็หาเอา ท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC ผ่า ให้มันแบนนะครับ แล้วก็เอาลนด้วย เตาแก๊สให้มันแบนๆเสร็จแล้วเราก็มาติด ตรงนี้ ติดตรงนี้ก็ใช้กาว ท่อ PVC ธรรมดานี่นะครับ ติดเข้าไป เมื่อติดเรียบร้อยแล้วเราก็เจาะรูนะครับ เจาะรูเข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ สวมเข้าไปแบบนี้ครับ ไม่ต้องพัน ไม่ต้องใช้เทปพันกาวก็ได้นะครับ ขัดเข้าไปแน่นๆแบบนี้ก็ได้ครับ นะครับ เกลียวมันจะอันเดียวกันนะครับเกลียวด้านนี้มันจะ เบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ก็ให้เขาความจริงเขายาวความยาวเขาก็มาตรฐานของเขาขนาดนี้อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่หาอะไรมาปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ขันเข้าไปนะครับ ก็เอามือ หมุนล็อกธรรมดาเนี่ยเขาก็อยู่แล้วครับ ถึงแม้ว่า ถ้าเกิดเราสูบใช้ไปถ้าเกิดเขา หมุนออกเกิดมันหายก็ไม่เป็นไรครับเราก็ผลิตเองได้ใส่ได้นะครับท่านผู้ชม เราก็สามารถที่จะมาใช้แทนตัวของแท้เขาได้ครับติดสีดำๆนะครับ แบบนี้แล้วครับ นี่การซ่อมแซมนะครับ <laughs> ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ทดเอาครับนี่ผมใช้กับสายยาง ทดให้มันเป็นสายยาง ผม สูบขึ้นบนภูเขาครับสายยาง4 หุน นะครับ ก็หาไปซื้อข้อต่อเหล็กมาครับ อันนี้มันเป็นนิ้วใช่ไหมครับของแท้มาติดกับเครื่องมันเป็นนิ้วแล้วก็ลดลงมา6 หุนลดลงมา4 หุนนะครับมันมีขายอยู่ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เราก็เชื่อมก็ได้นะครับ แต่ผมใช้กาวนะครับ ผมใช้กาว แบบไหนนะครับ กาวแบบหน้าตาของเขานะครับ กาวแบบนี้ครับ หน้าตากาวแบบนี้นะครับ ดูยี่ห้อครับเขาตาช้างแบบนี้นะครับมันจะเป็นกาวแบบ อ่านคู่มือแล้วก็ทำนะครับ <laughs> มันเป็นกาวแบบนี้นะ กาวแบบกาวแห้งนะครับเอามาผสมกันเอาครับ ท่านผู้ชมก็ลองซื้อมาครับราคาผมซื้อก็120 บาทนะครับ ลองมาใช้ดูนะครับ ก็เอามีดคัตเตอร์หั่นออกมา ใช้แบบ1 ต่อ 1นะครับ ถ้าเราตัดออกมาเท่าหัวแม่มือก็เท่า2ก้อนก็เท่าหัวแม่มือเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอามาเขาเรียกว่า มาขยำขยำให้เข้ากันนะครับ ขยำขยำขยำให้เข้ากัน เอาน้ำเปล่า ชุบแล้วก็ขยำขยำขยำก็ได้นะครับถ้าไม่มีน้ำเปล่านี่มันจะแข็งครับแต่ถ้าเอาน้ำเปล่าผสมเข้าไปมันจะอ่อนนะครับ ถ้าเราไม่เชื่อม นะครับก็ใช้กาวแบบที่ผมว่ายี่ห้อนี้ก็ได้นะครับ กาวนี้ถ้าเวลาเขาแห้งครับแข็งมากครับแข็งอย่างก้อนหินเลยครับนะท่านผู้ชม กระโปะเข้าไปนะแข็งครับ แต่ว่าถ้าบางท่านบอกว่าขี้เกียจหากาวตัวนี้มาก็เชื่อมออกก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะครับตามสะดวกสำหรับท่านผู้ชม แต่ละท่านนะครับ การซ่อมแซมหัวกะโหลก ที่เราใช้กับเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับ ก็จบไว้เท่านี้แล้วครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับจะได้มีคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ